ร่างกายจะเป็นอย่างไรถ้ากินของเย็นช่วงมีประจำเดือน หลายคนคงเคยได้ยินว่าช่วงมีประจำเดือนไม่ควรดื่มน้ำเย็น หรือทานของเย็นๆ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เอินเวย์มีคำตอบค่ะ วารสารทางการแพทย์หลายฉบับระบุว่า ภูมิคุ้มกันโรคของผู้หญิงจะลดต่ำลงระหว่างมีรอบเดือน จึงเป็นที่มาของคำแนะนำว่าผู้หญิงมีประจำเดือนห้ามดื่มน้ำเย็น ห้ามทานไอศครีม หรือแม้กระทั่งห้ามอาบน้ำเย็น เพราะในขณะที่ร่างกายอ่อนแอ แล้วอยู่ดีๆ เราทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเราเย็นลงกว่าปกติ เมื่อนั้นเชื้อโรคที่มีอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว หรือมาจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวจะฉวยโอกาสในตอนนี้เข้ามาทำร้ายสุขภาพจนเจ็บป่วยได้ง่ายๆค่ะ แล้วทำไมช่วงที่มีประจำเดือนถึงมีอาการผิดปกติต่างๆเกิดขึ้น ก็เพราะว่าช่วงที่ผู้หญิงมีประจำเดือน ฮอร์โมนในร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลง และไม่สมดุลเหมือนปกติ ร่างกายจะเกิดความอ่อนแอขึ้นเล็กน้อย ผู้ที่มีสุขภาพไม่ค่อยดีอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะเจ็บป่วยได้ง่าย เอินเวย์ขอแนะนำวิธีดูแลสุขภาพระหว่างมีประจำเดือน 1. นอนหลับให้เพียงพอ 2. ออกกำลังกายเบาๆได้ตามปกติ 3. ทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารบำรุงเลือด 4. ดื่มน้ำอุ่นเพื่อลดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในร่างกายอย่างรวดเร็ว 5. ระมัดระวังความสะอาดของจุดซ่อนเร้นเป็นพิเศษ อาจติดเชื้อได้ง่าย 6. ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกให้คงที่ 7. อาบน้ำอุ่น 8. เลี่ยงการสระผม หรือในกรณีจำเป็นจริงๆ ให้สระด้วยน้ำอุ่นในช่วงกลางวัน โดยใช้เวลาในการสระไม่นานนัก 9. เลี่ยงอาหารที่มีรสชาติจัดจ้าน สาวๆ คนไหนมีเทคนิคการดูแลตัวเองช่วงมีประจำเดือน ลดอาการปวดท้องและอาการอื่นๆได้ อย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆกันนะคะ การดูแลร่างกายในช่วงมีประจำเดือน โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการปวดประจำเดือน การแพทย์จีนนิยมใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อทะลวงเส้นลมปราณของตับ สลายเลือดคั่ง ผลักดันการไหลเวียนเลือดและพลังลมปราณ ช่วยให้สาวๆผ่านพ้นช่วงเวลาสำคัญของร่างกายได้อย่างราบรื่น การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399